สวัสดีค่ะ เจ๊ไฝมาแล้ว วันนี้เจ๊ต้องออกมาพูดแล้วค่ะ คือมันไม่ไหว มันแบบใจเจ๊มันสั่นระรัวเหมือนปิดสวิตช์ร้านชาบูแล้วลืมปิดแก๊ส ช่วงนี้เกิดเหตุการณ์สำคัญในด้อมม่วงนะคะ คือลูกสาวของด้อม น้องออมกรณ์นภัสหายจ้า หายแบบเงียบกริบ เหมือนปิดไฟนอนทั้งประเทศ แล้วเจ๊งงมากแม่ คืออยู่ๆน้องหายตั้งแต่ไปภูเก็ต เจ๊นี่แบบเอ้า หายไปพร้อมพี่หลิงไหมล่ะคะ แต่ไม่กล้าพูดเสียงดัง เดี๋ยวอีกฝ่ายได้ยินแล้วจะรีบหลบไปเงียบๆ แม่แม่บนด้อมคือแตกตื่นกันทั้งไทม์ไลน์ประกาศตามหาน้องออมเหมือนประกาศตามหาน้องหมาหายจ้า เสียงแม่แม่คือแบบลูกสาวแม่หาย แม่คิดถึง แม่ห่วง แม่อยากเห็นหน้า โอ้ยเจ๊ขำมาก บางคนถึงขั้นพิมพ์ว่าขอเห็นสตอรี่น้องทีเหอะ จะได้มีแรงทำงานต่อ แม่แม่นี่คือกำลังใจพวกเรามันขึ้นอยู่กับหน้าลูกสาวจริงๆ แต่แล้วค่ะ โมเมนต์ประวัติศาสตร์ก็บังเกิด น้องออมโผล่มาค่ะ มาโผล่มาแบบชิวๆหน้าตาแบ๊วๆทำเหมือนหายไปห้านาที ทั้งที่ด้อมตามหากันเกือบอาทิตย์ น้องออมก็มาแบบยังอยู่จ้ะแม่ โอ้ยใจเจ๊มันฟูเหมือนซักผ้าแล้วใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มสามฝา คือน้องรู้ไหมคะ ว่าด้อมหัวใจจะวาย แม่แม่นี่ตีลังกาสามรอบก่อนพิมพ์คอมเมนต์ เจนี่แบบลูกแม่คิดถึงจนจะยืมพี่หลิงมาหอมแทนแล้วนะ แต่พอเห็นหน้าลูกเท่านั้นแหละ แม่แม่ทุกคนเหมือนโดนเติมพลังชีวิตกลับไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันที แต่ประเด็นคือเจ๊ขาดจิ้นค่ะ ช่วงนี้ไม่มีโมเมนต์หลิงออมให้เสพเลย คือเจ๊จะบ้าแล้วนะคะ ปกติก็เห็นกันแบบมองตาก็รู้ใจ หายไปคือคิดถึงมากแม่ คิดถึงจนอยากจะจับหัวทั้งสองคนมาชนกันแล้วถามว่ารักกันใช่ไหม ตอบ ช่วงที่หายไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่า ถ้าใช่ขออย่างเดียว แม่ขอรูป แม่จะไม่บอกใคร นอกจากคนทั้งด้อม และล่าสุดเมื่อแม่แม่ตามหาออม ลูกก็โผล่มาแบบตะมุตะมิ เจ๊ชอบนะคะ รักนะ แต่แม่อยากได้หลิงออมคู่กัน หลังจากนี้ขอโมเมนต์หวานๆสักทีเถอะ แม่แม่เขารอจนมือสั่นแล้วไถฟีดทุกวันจนโทรศัพท์จะลุกเป็นไฟ แต่ไม่มีรูปคู่ ไม่มีแตะมือ ไม่มีจ้องตา ไม่มีอะไรเลย โอ้ยชีวิตมันแห้งยิ่งกว่าหมูแดดเดียวอีกค่ะลูก เจ๊ขอประกาศเลยนะคะ ถ้าน้องออมมาแล้ว พี่หลิงก็มาแล้ว จะให้มันครบเซต ขอแบบมาคู่นะคะ จะได้หายคิดถึงทีเดียว เพราะอะไร เพราะเจ๊อยากเห็นอันนี้ มองตาปิ๊งปัง ใจน้องหวั่นไหว แม่แม่ฟินล้มทั้งด้อม โอ้ยแค่คิดก็ฟินค่ะลูก แต่ยังไงวันนี้ขอบคุณน้องออมที่โผล่มารายงานตัว ลูกหายไปหลายวัน แม่แม่คิดถึงจริงๆนะ คิดถึงแบบคิดถึงที่สุด ต่อไปอย่าหายแบบนี้อีกนะคะ เจ๊ใจคอไม่ดีเลยหวั่นไหวเหมือนคนกำลังตกหลุมรักทุกวัน และเจ๊ขอจากใจ หลิงออมจ๋า เติมหวานให้แม่หน่อยนะ แม่รออยู่ค่ะลูก และสุดท้ายนี้นะคะ วันนี้น้องออมออกมารายงานตัวแล้ว แม่ก็ดีใจเหมือนได้โบนัสปลายปีทั้งที่บริษัทไม่ได้ให้ค่ะ แต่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 แม่จะดีใจกว่านี้อีกสิบเท่า ถ้าวันไหนน้องหลิงโผล่มาคู่กันนะคะ วันนั้นเจ๊จะกรี๊ดจนลำโพงแตกเย็บไม่ทันแน่นอน เพราะฉะนั้นหลิงออมจ๋าถ้าบังเอิญเห็นคลิปนี้ช่วยส่งสัญญาณหวานๆให้ด้อมม่วงหน่อยนะคะ แม่รอลุ้น แม่ใจฟูจนจะลอยแล้วจ้า ขอบคุณแม่ๆทุกคนที่ฟังเจ๊บ่นแบบคลั่งรักจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เจ๊ไฝได้มีแรงตามเผือกต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ